คุณผู้ชมคะตอนนี้ไปอยู่ที่มินิมูร่าห์ฟาร์มค่ะ เป็นฟาร์มควายนมแห่งแรกในประเทศไทยนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยทานแต่นมวัวใช่ไหมแต่ว่ายังไม่เคยทานนมควายฝ้ายก็ยังไม่เคยทานเลยนะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะไปชิมนมควายกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง แล้วก็เขาจะมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างภายในฟาร์มนี้ไปกันเลยค่ะ คือทางเข้าอ่ะมีของขายแบบนี้คืออันนี้เป็นของฟาร์มหรือว่าของชาวบ้านคะ
เอ่อ เป็นของชุมชนแถวเนี้ยครับเขาก็มาตั้งขาย
อ๋อ
คือเราก็ให้พื้นที่เขามาขายฟรี ก็ให้เขามาเหมือนหารายได้เข้าชุมชน อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็คือเอาเอาของที่เขาปลูกกันมาขายอย่างเงี้ยอา
ใช่แถวนี้เลยครับ
ฟาร์มที่นี่เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันครับ เราเปิดทุกวัน
เปิดตั้งแต่กี่โมงคะพี่โอ๊ต
เอ่อ ถ้าจันทร์ถึงศุกร์ก็จะเปิด สิบโมงเช้าจนถึง สองทุ่ม นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะเปิดถึง สามทุ่ม ครับ
ทีนี้อยากถามพี่โอ๊ตว่าเอ่อเจ้าควายมูร่าใช่ไหมมันเป็นควายนมแล้วแล้วควายไทยของเราอะคะ
ควายไทยของเราจะเป็นควายสายพันธุ์เนื้อครับ
อ๋อเป็นควายเนื้อ่
ใช ก็คือสาเหตุที่
มูร่านี่เป็นสายพันธุ์อะไรคะ
เอ่อเป็นของประเทศ
ของของประเทศ
มาจากประเทศอินเดียครับ
อ๋อ
อ่า เป็นควายสายพันธุ์นมโดยเฉพาะ ดังนั้นปริมาณน้ำนมที่เขาให้เนี่ยก็จะเยอะกว่านมสายพันธุ์
ค่ะ
ควายสายพันธุ์เนื้อ
ค่ะ
ทั่วไป อะไรอย่างงี้
ทำไมเราถึงเอาควายนมเข้ามาเลี้ยง
คือเขาบอกว่านมควายเนี่ยมีประโยชน์เมื่อเปรียบเทียบกับนมของสัตว์ทุกชนิด
อืม
มีประโยชน์ที่สุด ก็คือเพราะว่านมควายตัวเนี้ยมันจะมีแคลเซียมสูงเป็น สอง เท่าของนมวัว
อ๋อ
แล้วก็สูงที่สุดกว่านมแพะนมแกะ
มากกว่าวัวอีก ค่ะ
ทุกชนิดเลยอะครับ มีแคลเซียมสูง แล้วก็เป็นแคลเซียมจากนมโดยเฉพาะแบบ
อืม
แล้วก็มีโปรตีนสูง
ค่ะ
คอเลสเตอรอลต่ำ
โอ้โฮดีเลย
อ่า ดังนั้นน้อง ๆ ที่อยู่ในช่วงวัยกำลังเจริญเติบโต หรือว่าผู้สูงอายุที่เหมือนต้องการแคลเซียมเยอะ ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ทานนมควายก็จะดี
ค่ะ
เพราะว่าคอเลสเตอรอลของเราเนี่ยต่ำ
อ๋อ แล้วภายในมินิมูร่าห์ฟาร์มเรามีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างอะคะ
ก็ที่นี่อะครับ เราก็จะมีกิจกรรมด้วยกัน หก กิจกรรมเนาะก็คือจะมีทำพิซซานะครับ
ค่ะ ว้าว
อ่า มีทำไอศกรีมนะครับ
ค่ะ
มีทำเนยแพนเค้กนะครับ มีปลูกผักสวนครัว มีดำนาปลูกข้าว แล้วก็มีเก็บไข่เป็ดทำไข่เค็ม ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันเป็น เอ่อ การทำกิจกรรมที่เราดึงเอา concept การทำปศุสัตว์เกี่ยวกับควายนมมาใช้ทั้งหมด ก็คือกิจกรรมเหล่านี้มันเป็นกิจกรรมที่เราทำอยู่แล้วเป็นปกติในฟาร์ม แล้วเราก็มาเอากิจกรรมเหล่านี้มาแปลให้เป็นกิจกรรมให้น้องๆได้เข้ามาสัมผัสได้มาลงมือปฏิบัติจริงเหมือนเขาเข้ามาอยู่ในฟาร์มควายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ว้าว
ที่นี่ทุกอย่างเราใช้นมควายทำทั้งหมด แม้แต่ชีสที่ทำพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชีสที่ทำพิซซาก็ใช้
ใช่ ชีสมอสซาเรลล่าจากนมควาย
จากนมควาย อ๋อ
บอกเลยค่ะว่าที่นี่เขามีกิจกรรมให้ได้ทำหลายอย่างเลยแหละค่ะ เหมาะกับการเรียนรู้ของเด็กมากๆ ถือว่าเป็นกิจกรรมสำหรับครอบครัวในเวลาว่างวันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้ได้อย่างดีเลยแหละค่ะ ซึ่งกิจกรรมต่อไปเราจะไปป้อนนมพระเอกของฟาร์มนี้กันค่ะ น้องควายมูร่านั่นเองไปค่ะ
นี่เจอแล้วนี่คือเจ้า
ควายสายพันธุ์มูร่าห์ครับ
ควาย มูร่า
ใช่
มูร่าเหมือนเหมือนขนมันยาวกว่าควายไทยที่เราเห็นไหมคะเนี่ย
ใช่คือถ้าเกิดเขาอยู่ในเมืองหนาวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือขนเขาก็จะเต็มตัวเลย
ค่ะ
เขาก็จะมีขนปกคลุมเต็มตัวนี้มาอยู่ในเมืองร้อนขนเขาจะบางๆนิดนึงใช่
อันนี้บางแล้วเหรอ
แล้วก็เนี่ยลักษณะดูถ้าเกิดความแตกต่างก็คือสีเขาจะดำสนิท
อ๋อ
แล้วก็เขาอะครับมันจะไม่กางออกเหมือนควายไทยทั่วไป มันจะ
มันจะงงเข้าแบบนี้เหมือนวงพระจันทร์เข้าไปโอ้
ใช่งงเข้า ใช่ครับ
แล้วเราก็จะเลี้ยงเขาไว้ตรงนี้เพื่อให้เด็กๆที่มาทำกิจกรรมได้ได้ชมแบบใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ได้ดูได้เห็นลักษณะของเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ตอนเช้าเราจะปล่อยเขาลงน้ำ
เอาเขาลงน้ำด้วยเหรอคะ
อันนี้เขาเรียก ใช่อันนี้เขาเขาเรียกเป็น water buffalo ครับเป็นควายที่ชอบที่อยู่ในน้ำ
Water Buffalo ควายน้ำ
ใช่เขาก็จะต้องลงน้ำทุกวันอะไรเงี้ยตอนเช้าเราก็จะมีคิวปล่อยให้เขาลงน้ำ
อื ม
ไปแช่น้ำอะไรเงี้ย
ฝั่งนี้คือคือเป็นเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วหรือเปล่าคะอันนี้คือโตเต็มวัยหรือยังคะ
ยังครับ
ยังเหรอคะ
ใช่ตัวนี้ประมาณสักสามขวบโตเต็มวัยจะอยู่ประมาณห้าปีห้าขวบ
แล้วเราสามารถ อันนี้คือสามอันนี้คือแบบช่วงช่วงเหมือนวัยรุ่นถ้าโตเต็มวัยจะห้าปี
ใช่ใช่ ใช่จะใหญ่อีกประมาณสัก
แล้วเรา เก็บนมจากเขาตั้งแต่กี่ปีคะ
ครึ่งเท่า ก็หลังจากที่เขาตั้งท้องคลอดลูกแล้วก็ถึงรีดนมได้
แล้วนมที่ให้เนี่ยก็คือเป็นนมเป็นนมของแม่เขาเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ครับ